ถึงบ้างลูกเออถึงนั้นถึงนั้น
มันคืออ๋อตัว ลูกที่ไปตักเอา
เอาได้บ่
ฮัลโหลสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องพบกับเฮาอีกแล้วซ่องคิดปากลายพี่น้องซ่องเก่าซ่องเดิมเพิ่มเดิมคือซ่องไอ้น้องพี่น้อง
สองไอ้น้องคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
คือเก่าพี่น้อง
วันนี้ก็เป็นมื้อดีพี่น้องวันเกิดของเราเองพี่น้องเอ้ยวันเกิดของเองน้องวันนี้นะ วันนี้ก็ทางล่างก็น่าจะฮู้ดีเนาะหลายคนอาจจะฮู้นี่แหละวัดนี้พี่น้องคือวัดไฮคำนั่นเองพี่น้องเด้ออันนี้ขึ้นกับเมืองไชยเศรษฐานครหลวงเวียงจันทน์เองเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ บรรยากาศจาน
มา ปล่อยป่าข้าบุญพี่น้องบรรยากาศฝนกระตกในในนึงพี่น้องก็มาด้วยเนาะ ฝนตกเนาะน้ำก็สิหงเป็นบอนเป็นอันนั้นพี่น้องแต่มื้อค่ำอย่าลืมไปไต่เขียดเด้อพี่น้องเด้อไต่น้ำกันพี่น้อง
ฝนตกพี่น้องเอ้ย ไต่เขียดไต่กบพี่น้องมื้อนี้นะ
เอ้ย
สุดยอดแล้วมื้อนี้นะเออ
จับกบจับเอิงเราปนเรามาสู้กันกินได้พี่น้อง
<laughs> เออนั่นแหละพี่น้องเนาะบ่ต้องมาไล่อย่าห่างพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศภายในพี่น้องเขาจะแบบให้อาหารป่าแบบใดจะได้พี่น้องป่าหลายบ่พี่น้องอยู่ด้านในนะ
แม่น แม่น แม่น
คูณ พี่น้องเขาจะลงไปรูปๆเนาะ
ขี่เข้ามาเนาะตอนนี้ก็สิเปลี่ยนป้ายอ่า นี่
มาก็เห็นป่ากันไม่ได้มานะ
วัดศรีสุวรรณ
วัดศรีสุวรรณ
มัทธ
โอ้คันนี้ก็เป็นเหือช่วงอีกเออมีเหือช่วงเลย
ราชอันนี้ก็สิเป็นเหือช่วงนะพี่น้อง
อันนี้ก็คือซิมพี่น้องซิม ศาลากับศาลาใหม่เนาะงามงามศาลาใหม่เพิ่น ครับเนาะ เขาจะขี่รถเข้าไปด้านในได้เนาะลงไปลุ่มๆได้เลยพี่น้องเอ้ย
เราก็สิได้ขี่รถเข้ามาในวัดนี่แหละน้องพี่น้อง ก็เบิ่งไปนำกันนี่แหละ
ด้านใน
อากาศว่า
บรรยากาศฝนตกพี่น้องฝนตกแห้ง
ฝนตก
นี่ รู้สึกแบบบรรยากาศฝนตกแห้งนะไปสามารถจอดอยู่ลุ่มได้นะรถเนาะจอด อยู่ลุ่มได้ครับ
บ่ยานป้ากักน้ำมานั่น
เฮ้ยเขาเจ้าไล่สดนะ
ฮะ บ่
น้ำแมงนะ
แม่โดดตามเมืองพุ่นเลย
ไป
เจ้าไล่สดนะ
เบิ่งดูขึ้นมาเราจับเบิ่งหามึงดูบ่มีนะว่าป้ากินหมด
เป็นไงนะครับ <laughs>
ขึ้นมาเรามาจับเบิ่งแต่ละคน
ดีได้ดีได้ โอ้จะไปไกลนะ
นั่น นั่นนะไปบรรยากาศ
นั่น นั่น
เฮ้
นั่น โอ้ยบ่มีแล้วเพิ่นว่าไปนั่น
ใช่เบิ่งกัน
โอ้ยคนดึงใส่สมอง
โอ้เด้ ฝนก็ตกพี่น้องบรรยากาศฝนตก
เอาโดดแล้วบัดนี้โดดแล้วบัดนี้
เออ
เว้าเฮาว่าคุยบ่มีเนี่ยเขียจะไปโดดเอาป้า
<laughs>
เจ้าเอ้ยแม่ดูดิเห็นเฟซเลย
หนาวบ่ ฮะ
ฮ้อน
ฮ้อน ฮ้อนแล้วบ่ต้องขึ้นแซ่ไว้
ไปซุก
แซ่มา
เอาไปเขาไปเตะบักบาน
<laughs> มีแต่คนดื้อๆพี่น้องเล็กน้อยไปย่างไปไปย่างไปเนาะ
โดดน้ำให้อายเบิ่งได้ไหม
ไปวะ ไปวะ
เอาดีไหมเอามางี้มาคู่
เออ
โอ้ยน้องนาย
คุณ
สาเหตุอันนี้เลยนะ โลล่าบายวันนี้สู้ขอเห็ดของ
คุณ
เดี๋ยวก็ลงเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีแห้งเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
เฮ้ย
ดื้อเลยบ่
เอาทำ
จอมยุทธเด้
เฮ้ยตุ้มเต็มหลัง
โดนแล้วโดนแล้วนี่คือจอมยุทธเด้
เฮ้ยตุ้มเต็มหลัง นี่จอมหยุด เดินเขากล้องละ หุ่นหุ่นแง่งไปเบิ้งว่าใหญ่หุ่น
เอา
นี่คือจอมยุทธเลย
ศาลาพี่น้อง
นี่ก็จะเป็นศาลาใหม่เนาะ
ศาลาใหม่ พี่น้องที่นี่ไปถึงเวลาเนาะอาจารย์เนาะ
นี่เป็นศาลเจ้าปู่พี่น้อง
ถึงเวลาเขาต้องได้ย่างพูนเนาะอาจารย์เนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนเนาะ
สู่มงสู่บอลพี่น้อง
<laughs> ตอนนี้เรา กำลังจะไปบูชาอาหารป่าพี่น้องที่เราจะไปหาแม่ เราจะไปหามื้อนั้นนะว่าราคาเท่าใดเท่าใดนะพี่น้องเนาะ
เนี่ยไปบูชาเอาอาหารไปให้ป้าเด้อพี่น้องเด้อทำบุญเนาะ
อาหารไปหาป่าพี่น้อง แล้วก็เบิ่งบรรยากาศพี่น้องไปพี่น้อง
ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง สามพัน สองคู่นี่สามพันกีบ อันนี้เด็กคงนี่เด็ก คงละสิบพัน
คนสิบพัน
ขายลูกแล้วตู้นี่ห้าสิบ
<laughs>
บ่ร้านเคย โอ้ย สองแสนห้ากินอยู่กับแม่เฮาหนึ่งเขาให้ลูกเคยกินพร้อมแม่ เอินกินเอินใดเอินใส่ลูกเคยแลนนี้สะ
แต่ว่าไม่เท่าสิแม่แม่แม่ตู้สิมาแต่หกโมงได้ล่ะ แต่ว่าไม่ตู้ลูกเด็ก
เอาจากอันนี้เอาสองเนาะ เอาสองอันหรืออันเดียว
เอาสองอัน
เอาสองเนาะเอาสองอันแล้วบูสาวสองอัน
<laughs>
หลานสาวไม่ตู้สามคนนั่นแหละ
นี่แม่เราโบโซดก็เอามานำเราตัวขึ้นมา
คือวืบมาซะ พี่น้องเลย
อาจารย์
ลาไปแล้วนี่ไปคุณเนาะเราจะไปข้างนอกเนาะไปเกลืออยู่ด้านนอกเนาะ
เป็นว่าเกลือเนี่ยจับเอาไปนำมันว่า เอาคู่นี้คู่นี้ก็ให้หอบเนี่ยมั้ง รวมกันรอ โอ้
โอ้
อืม
ปลาหลายแห่งแล้ว
นี่เป็นต้นใหญ่ๆนะ โอ้มีแต่ตัวเหลืองๆตอนนี้สุกแล้วพี่น้อง
<laughs>
สุกเรากินได้เด้เด้
เออ
ป้านี่สุกแล้วได้กินได้นะ เด้ เพิ่นว่าให้เอาปลาไปนะเพิ่นว่า เออเกลือปลา มันก็จะเป็นปลาปลาในนะเนี่ย
มันบ่
เป็นปลาในคำแล้วก็ไอ้ ปลาปากเนาะ จะเป็นปลาในปลาในคำแล้วก็ปลาปากเนาะปลาที่เว้าบ่เก่งขนาดนั้นเนาะเพิ่นเอิ้นปลาปากเนาะเพิ่นว่าเนาะ แล้วก็ปลาตะเพียนนี่เนาะ
โอ้หลายเนาะปลารู้สึกว่าปลาหลายนะ
ปลาตะเพียน หลายเนาะ อันนี้ก็อยู่อยู่วัด
ให้คำเนาะ
ไผ่คำนั่นเองพี่น้องวัดไผ่คำเนี่ยพี่น้อง
เมืองไชเศรษฐา
เกลือปลาน้ำแล้วก็คนก็กินน้ำพี่น้อง
<laughs>
กินไปน้ำปลาเนี่ยเดี๋ยวนี้ครับ
พี่น้องนี่รู้สึกว่าแบบคนก็หลายเติบอยู่เดะคนก็มาหลายเนาะ
ป่ามันเลยเนาะตัวซุกก็ซุกพี่น้อง เห็นบอกซุกแล้วเด้ กินใดเด้น่ะเนี่ย
ปลาหลายพี่น้องรู้สึกว่า
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกพี่น้องปลาดุก
ปลาหลาย <laughs>
ปลาดุกไอ้ห้ำแหล่ตอนนี้
ปลาดุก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 
ปลาดุกปลาดุก โอ้ยขึ้นบกเลยตอนนี้ พี่น้องปลา เนาะ อันนี้ก็เอาไปพร้อมอันนี้เนาะ หลังจากเกลือปลาเสร็จแล้วก็อยู่ดีมีแห้งได้บัดนี้
<laughs> กินก่อนจั่งให้อาหารปลาเนาะจักซี่มันสิแซ่บหรือบ่แซ่บเนี่ย
เป็น
คิวพี่น้อง พี่น้องนี่นี่ให้อาหารปลา
เพื่อสุขภาพ
และนี่เอาการมันเกิดพี่น้องเพื่อสุขภาพและเส้นผมพี่น้องนี่แหละนี่เกิดรถมีเนาะ นี่ เขาเกลือปลาแบบคนรักษาสุขภาพพี่น้อง อู้ ปลาลายเนาะ อันนี้คือปลาในเนาะปลาในคำเนาะปลาในคำกับปลาปลาดุกนี่ครบชุดเลยเนาะเอาเกลือแล้วเขาจะโดดลงไปเอาปลาตัวหนึงเขาจะกลับ
โอ้
ไปเกลือมันอิ่มกันเนาะ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก แอมแหละปลาดุก สุกแล้วเนาะ
นั่งกันสองคนพี่น้อง
สามารถจับได้เนาะ นี่
เวลาแล้วเนาะเวลาแล้ววะเวลาแล้ว ไปเลยเนี่ยเวลาแล้ววะยกเข้าไปไปหน่อย
เอาคุแหละตักอะไร ได้เวลาแล้วอันมืดแล้วเอาคุตักเอามาเนี่ย
ตักเอาแล้วไม่ดีนะ
ตักเลยบัดเนี่ย ฝนก็ตกเนาะมื้อนี้เนาะ
ป่า ป่าลายแหง
อากาศครึ้มๆครับแต่ฟ้านี่เกลือแล้วสุกพี่น้อง สุกอยู่ในน้ำเลยพี่น้อง บ่เชื่อก็ตาดเองมันสุกแล้วพี่น้องเนี่ยเห็นบ่
ป่า อยู่ข้างหลัง ป่าอยู่ข้างหลังป่า
มันสุกเรียบร้อยแล้วจับไปกินได้เลยพี่น้อง แซ่บ
เสียพี่น้อง
แม่นกินปลาสดๆเลยพี่น้อง
ป่าอยู่ด้านหลังเฮาหลายหลายพี่น้องอันนี้มันป่าเพิ่นเอามาเลี้ยงแล้วก็แบบมันจะเลี้ยงเลยพี่น้องมันจะเป็นเป็นหนองหรือเป็นบึงพี่น้องนี่ขึ้นกับวัดน้องหลักเบิ่งเพิ่นเกลือปลาพี่น้องนี่นี่ก็หาลูกพาหลานมาเกลือปูเกลือปลาพี่น้องเด้อนี่ นี่ โอ้ นี่
อย่าเอาหำไปไกลนี่ไหนมันตอดเลยบ่มีไหนเนี่ย
บ่มีหำเด้
หำนี่สุไปแปะนี่หลายไหนมันขึ้นมาตอดกินบ่มีไหน เดี๋ยวค่ำมันบ่เห็นเลยน่ะ
เออ ปลาในคำว่าตัวใดมีแต่ตัวบักใหญ่บักใหญ่บักใหญ่พี่น้อง พุ่น คุณไปเอออาจารย์ตัวนี้แบบพิลึกนะตัวนี้พูดนะเออป้า เนาะเบิ่งพูดนะ
โดก
ดู ดูแฮะ นี่ครับลูกพาล้านมาพี่น้อง ก็ได้อาจารย์มื้อนี้นะรู้สึกจังได๋มาเฮ็ดบุญมื้อนี้อาจารย์
รู้สึกว่าโอ้โหอิ่มน้ำสำราญเลยกับป่าพี่น้อง
รู้สึกข้างหลังพุ่นเนาะป้าข้างหลัง
นะ พี่น้อง
พุ่น
พี่น้องมาเบิ่งไกลๆนะ ตัวเหลืองๆนี่มันสิก้องกันอยู่นี่มัดนี่มันสุกแล้ว
<laughs>
สามารถจับมากินได้เลยเนี่ย
เอาจับ คือแต่แขนบ่เฮิงเนาะแขนเทิงนี่จับเบิดแล้วนี่
โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้
อ่า
ถ้าตกลงไปนี่บ่รอดมันคิดว่าเป็นอาหารพี่น้อง
<laughs> ขนาด
เสือทั้งหมดหมด
นี่บางคนก็หาสู่หาแฟนมามันเล็กน้อยพี่น้องอยู่ม.ต้นม.ปลายพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเขาจะเกลือปลาบักหลายปลา
ว้าว ของข่อยหมดแล้วนี่ ของข่อยหมดแล้วข่อยเกลือนี่
<laughs>
ของข่อยหมดแล้วนี่ว้าวข่อยเกลือแม่นี่
โคตรหลาย
เป็นคนเกลือเดี๋ยวค่อยเป็นคนตัก
<laughs>
เกลือเราค่อยสิตักเอาปลา เกลือเราให้มันมาขอพ่อเดี๋ยวมันเป็นคนตักเอา เอาลงไปเลย เดี๋ยวเอาตัวมันทุกแล้วบอกกินพร้อมเลยบอก
ตากกัน
เออ เอาตัวใหญ่ๆซุปพร้อมพร้อมกินด้วยเนาะ
<laughs> เสิร์ฟลูกเดียว พร้อมเสิร์ฟ
โอ้ยใส่เขียวเขาหลาย
เออเสี่ยวน้องให้นุ่งหลายเดี๋ยวเขาจะสิอายไอ้ ให้พี่น้องนี่บรรยากาศมาอีกพี่น้องนี่ นี่ครับ ตูมากับหลานพี่น้องเอ้ยมากับหลาน หลานน้อยเกลือป่าพี่น้องนี่
เออถ้าหลานไม่เกลือปลา
นี่ เออเกลือป่าพี่น้อง บรรยากาศฝนตกเนาะแม่เนาะ ฝนตกเนาะ
ถ้าหลานไม่เกลือปลา
อืมหลานน้อย
หลาน
นั่นนี่เออมีแต่ตัวใหญ่เออ คนจัน
ยาวแขนไปไกลเด้ ปากกัดเด้
บ่กัดดอกบ่กัดอ่ะ
เอ้ย ปากกัดแขนเด้ นั่นมันอาปากเอาอยู่นั่น
ก็ตะกึบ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 นะ
มันสวมกินดีเลยเนาะ
อ๋อพี่น้อง
ถึงลงลูกเออถึงถึงนะ
มันคืออ๋อตัวสีเหลือง
อืม
ป้า
ปลาดุกพี่น้องป้าพี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งพุ่นน่ะอาจารย์
แกะ
ปลาดุกมาห้างลอยอยู่ทางนี้
ปลาดุกวันเป็นวันหยุดคนสิหลายกว่าหมู่พี่น้อง
เสาร์วันอาทิตย์หลายวันศีล
วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็มื้อสิบห้าค่ำนั่นเองพี่น้องเออคนหลายเด้พี่น้อง แม่นถ้าเจ้าสิมาต้องมา เจ้าต้องกะใส่มือสิบห้าค่ำหรือมือวันเสาร์จังซี่แม่ หรือคือมือวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะวันหยุดของเขา
อืม
เขาก็มาได้
มาพี่น้องก็ก็เรียกว่าบ่ได้ว่างๆนะหาสู่หาแฟนมานะมาเลาะมาเล่นมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อ่ะอ่าตรงแห้งหลายพี่น้องเบิ่งข้างหลังเราพี่น้อง อ่าคาๆนะปลานี่สามารถเกลือที่ไสก็ได้พี่น้องเนาะเกลืออยู่ไสก็ได้ให้ได้อยู่ในแพนี่ พู้นๆๆๆจะเกลือทั้งหมดนั่นเนาะ ตัวเพิ่นเกลือปลาเพิ่นเออ
ร้อยเนาะกันร้อยลูกคนมาให้เพิ่นเรา
<laughs> มาให้เบิดแล้วพี่น้องพุ่น
ร้อยอยู่ที่เลยเนาะ
ทางน้อยพี่น้อง ปื้อแฮ่งหลายพี่น้องพุ่น ปลาแฮ่งหลายเนาะปลานะอยู่ที่แบบว่ามันจะโหไปพี่น้องเห็นเราเกลือไปแบบเนาะอาจารย์เนาะจะโหไปเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เกลืออยู่หุ่นเกลืออยู่ที่มันสิลอยเป็นลุ่มบางทีเมื่อกี้นี่
เพิ่น
เอาว่านนี่เห็นมันมันสิลอยบนเบิ่งนี่บัดนี้จานเอากองมาเบิ่งนี่
อืมลอยปลาพี่น้องโอ
นี่ มันสิ้ส่วงลงกันไปบนได้บัดนี้
โอ้พี่น้องเบิ่ง
ได้ยินเสียงอยู่ไสมันสิไปสิหันเนาะ
คันน้ำคลองนี่อยู่น้ำคลองนี่เพิ่นอาจจะเอาไปขาย
ดับพี่น้อง
นะครับเพิ่นอาจจะเอาไปขายแต่ว่าอันนี้มันแม่น
เราชื่อว่าดับ
อันนี้มันปลาเลี้ยงเนาะอาจารย์เนาะ ปลาเลี้ยงปลาเพิ่นแบบอ่าอนุรักษ์ไว้พี่น้อง
ปลาอนุรักษ์พี่น้อง
อนุรักษ์ไว้คันถ้าเราสิ เอาไปขายเอาไปกินแล้วก็หมดเดะเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
หมดแท้มันต้องมีแบบอ่าอนุรักษ์ไว้แหน่ อืม
ปลาในคำก็สิเป็นปลาตำนานเนาะพี่น้องเนาะ
พู้น อา
ไอ้ตัวเรื่องน่ะเนาะ
อืม
เออมันสิเป็นปลาตำนานเลย
เอาเบิ่งแม่พี่น้องโอ้โฮ
สมัยตะกี้เนาะเพิ่นว่าเป็นนิทานเด้พี่น้องเนาะปลาในคำเนาะ เป็นนิทานหลายเรื่องกันเนาะ แต่ก็คิดคิดว่าคิดซื่อๆดอกว่าเพิ่นตัวซะดอกมาเห็นกับตาตัวเองแล้วนะ เออ
เอาคู่ไปส่ง
คุไปส่งเพิ่นเนาะ เอาไปเลยได้เนี่ย <laughs> เอาไปเลยได้เนี่ย
เอาว่าเวลาเคยกลับมาเพิ่นกลับ
ได้
เดี๋ยว
<laughs>
เป็นร้าน ใส่เด้อ
ขอบใจเด้อ
ปลาหลายเลย คิดว่าอัน เป็นอีพ่ออีแม่ดอกว่าปลาในคำปลาในคำเนาะเพิ่นว่าก็บ่เห็นจักเทื่อก็มาเห็นนี่แหละอันตัวเหลืองๆหั่นมันบ่มันสุกแล้วแม่นบ่แม่กินได้แม่นบ่ เอาคุให้ลูกแม่ลูกสิไปตักเอา
จับเอาโลดเอาได้บ่
สุกแล้วแม่นบ่นั่นตัวเหลืองๆนั่น
ทางจับเอาโลดฉันบ่ให้นั่น บ่ให้กินอยากตักจับเอาโลด
<laughs> ลูกกลับกันเด้อ
ครับผม
ไก่
โอเคพี่น้องในการเกือปูเกือปลามาเฮ็ดบุญมื้อนี้ก็สมมาพระควรเนาะจ้าเนาะสมมาพระควรเนาะพี่น้องเด้อ
แม่น อ่า
ก็ถือว่า
จะเห็นปลาหลายชนิดแดพี่น้อง
อ่า เป็นปลาในคำบ่ปลาดุกบ่ปลาปากบ่เนาะจ้าเนาะครบเนาะปลาตะเพียนก็มีเด้
แม่น แม่น
เออครบเลยพี่น้องนั่นแหละ
มีครบอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีพญานาคด้วยพี่น้องข้างหลัง
เออพญานาคข้างหลังเนาะเจ็ดหัวพี่น้อง
แม่น
เออแปดหัวกับเฮา
เกาหัวกับข่อยเอง
<laughs> นั่นแหละพี่น้องเด้อ
สิบก็ข่อยเป็นคนหัวเองอะพี่น้อง
หัวหัวตลอดเนาะ นั่นแหละพี่น้องเลยการเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมื้อนี้เนาะจ้าเนาะก็สมมาพระควรเนาะจ้าเนาะนั่นแหละ
ฝากกด อ่า สมหาควรนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อลงคลิปนะจะได้แจ้งเตือนในโทรศัพท์ของเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ
เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆพี่น้อง
ฝากติดตามช่องคิดปากลายติดกระดิ่งไว้ตัวนี้พี่น้องอย่าลืม
เฮ็ดกระดิ่งไว้เนาะติ๊งๆๆพี่น้องเด้อนั่นแหละพี่น้องเด้อ
แม่นแจ้งเตือนไว้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ